มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านสวยสุดร่มรื่น มีสไตล์ ที่อำเภอหาดใหญ่ ของติวเตอร์ชื่อดังสุดชิค มีดีกรีเป็นถึงครูสอนภาษาอังกฤษยอดเยี่ยมระดับโลก อย่างครูลูกกอล์ฟคณาธิปสุนทรรักษ์นั่นเองค่ะ สำหรับครูลูกกอล์ฟนั้น เป็นครูสอนภาษาอังกฤษมากความสามารถ ที่หลายๆคนรู้จักกันเป็นอย่างดี เคยเป็นถึงอดีตนักเรียนแลกเปลี่ยน เอ เอฟ เอส ที่ประเทศเยอรมัน ก่อนจะเข้าศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณ์ ทั้งยังได้เกียรตินิยมอันดับสอง และศึกษาต่อในระดับปริญญาโทที่ประเทศอังกฤษ ไม่เพียงแค่นี้ยังได้รับรางวัล อี เอฟ Excellence Award in Language Teaching สองพันสิบเก้า ซึ่งเป็นรางวัลครูสอนภาษาอังกฤษยอดเยี่ยม และยังเก็บหอมรอมริบ สร้างบ้านให้กับครอบครัวที่บ้านเกิด จะสวยงามมากแค่ไหน เราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับบ้านของครูลูกกอล์ฟเป็นบ้านสวยหลังงาม บรรยากาศดีมาก รอบๆบ้านมีต้นไม้น้อยใหญ่นานาพันธุ์ มองไปทางไหนก็เป็นสีเขียว ผ่อนคลายสบายตา ดูร่มรื่นสุดๆ ซึ่งบ้านหลังนี้อยู่ที่บ้านทุ่งลุง อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา บ้านเกิดของครูลูกกอล์ฟนั่นเอง โดยตั้งใจเก็บหอมรอมริบ เพื่อสร้างบ้านสวยให้กับครอบครัว ภายในบ้านสวยงามเช่นเดียวกัน ตกแต่งสไตล์โมเดิร์น ส่วนเฟอร์นิเจอร์เลือกโทนสีน้ำตาลขาวดูสบายตา ห้องนั่งเล่นติดกระจกโดยรอบให้ได้ชมวิวสวนสวยๆข้างนอกบ้าน และที่สำคัญยังเป็นการสร้างแบบป้องกันการเกิดน้ำท่วมด้วย เป็นบ้านสวยหลังงามจากน้ำพักน้ำแรงของติวเตอร์คนเก่ง บรรยากาศดี กว้างขวาง สวยงาม และปลอดภัยอีกด้วยค่ะ ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ